ถึงตัวแรกมาแล้วครับ นี่นะครับหมึกใต้น้ำมันก็จะพุ่งไปแบบนี้ครับ โอ้ใสสวยเนี่ยใหญ่ๆด้วย ใช่ เหมือนกระเบนก็ไม่ใช่ฉลามหรือเปล่าวะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะลองมาตก ปลาตกหมึกที่ La Perouse Beach ครับ มากับพี่ต้นครับผมพี่ต้นสองคน อันนี้มาลุยหมาย La Perouse ครับ โอ้โหหมายนี้เพิ่งมาครั้งแรกครับผม มาครั้งแรกเลยครับ เมื่อสามปีก่อนนี่แค่มาเที่ยวก็เห็นฝรั่งเขาตกปลาอยู่แถวนี้ครับ แต่ครั้งนี้ก็ลองมาตกครับ เดินทางมาจากในเมืองครับผมประมาณสี่สิบนาทีนะพี่ต้นเนาะ
ประมาณ
ครับ
ชั่วโมงครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มารถส่วนตัวของพี่ต้นนะครับ ท่านที่อยากมาหมายนี้แต่ไม่มีรถส่วนตัวก็นั่งรถบัสครับ แอล เก้าสี่ แอล เก้าสี่ จาก เอไฮพาร์คนะครับน่าจะไฮพาร์คนะ มาลง ข้างหลังนะครับป้ายรถบัสอยู่ข้างหลัง ก็จะมีรถขายไอศกรีมครับผม บรรยากาศสวยมากครับผมลมก็ไม่แรงมากเท่าไหร่ ครั้งแรกครับผมที่มาที่นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปลงไปข้างล่างครับผม ไปตรงสะพานไม้ข้างล่างครับ <coughs> หมายนี้ค่อนข้าง อันตรายนะครับผม เราต้องมี life jacket แล้วก็ rock shoe ครับเพื่อความปลอดภัย สำหรับท่านที่อยากมาหมายนี้ครับ มี license นะครับผม license life jacket rock shoe นี่ผมจะให้ดูครับว่า rock shoe กับ life jacket หน้าตาเป็นยังไงครับ ลมอาจจะแรงขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้จะลองตกหมึกก่อนนะครับ เหยื่อผมใช้เป็นเหยื่อน้ำหนัก สองจุดห้า กรัม รอกเบอร์ หนึ่งพัน คันยาว แปด ฟุต สาย พี อี เบอร์หนึ่ง สาย shock lead สิบห้า ปอนด์นะครับผม ต่อ สาย shock lead นี่ครับ ก็ใส่ rock shoe ครับผม เพราะว่าเราตกบนร็อกมันลื่นครับ rock shoe ก็จะมีสองแบบครับ แบบ แบบสวมรองเท้าของผมแบบนี้นะครับ มันก็จะแพงหน่อยประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ มันก็จะมีแบบบูทครับรองเท้าบูท บรรยากาศโดยรอบวันนี้ลมค่อนข้างแรงนิดหน่อย ครับพี่ต้น ก็จะมีเอ่อ life jacket ครับผมนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ใส่ ตอนนี้พร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปลุยแล้วกันลงเหยื่อแรกครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ ลองตกหมึกก่อน เหยื่อ ในเหยื่อราคาถูกดูก่อนครับเพราะว่ากลัวมีสาหร่ายมีอะไรเหยื่อแพงๆเอาไว้เล่นทีหลังดีกว่า ไปครับ พร้อมแล้วลุย วันนี้พี่ต้นเราจะตกสปิวนะครับ
เอาสปิวนะครับ ลองดู
สปิวปลาทะเลนะครับนี่ก็มีทุ่นสปิวนะครับแล้วก็ คันประมาณกี่ฟุตพี่ประมาณหกฟุตนะ
อ่าอันน้อยพี่ ไม่ มันปกติมันยาวนะผมตัดทิ้ง
อ่า
ยาวกว่านี้อีก
ครับ
ผมตัดทิ้ง
เหยื่อขนมปังพี่นะเรามาตกปลาทะเล
อย่าขนมปังครับตอนขนมปัง
สปิวไทยมาไกลถึงออสเตรเลียครับเหยื่อขนมปัง เดี๋ยวเราจะลง ตกเลาะๆแถวนี้ดูก่อนครับว่าจะมีตัวไหมนะครับ ไปครับพร้อมแล้วครับลุย มาครับท่านผู้ชมลงเหยื่อแรกพร้อมกันครับผม ตกหมึก La perouse ครับ อันนี้ผมตกแบบไม่ต้องใส่ตะกั่วดูก่อนนะครับว่า มันจะ work ไหมนะครับถ้า เหยื่อมันลงน้ำช้าหรือว่าน้ำลึกเดี๋ยวผมจะ ใส่ตะกั่วลูกเล็กๆเพิ่มนะครับ แล้วก็ จะรอให้เจาะเหยื่อมันจม จมน้ำจมถึงใต้พื้นประมาณสิบวินาทีนะครับผม ถ้าน้ำลึกก็เผื่อเวลาไปใส่ประมาณสิบห้าวินาที เปิดหน้าล่อหวานไว้ผม ก็ จิกครับ ตีย้ำไปเรื่อยๆครับถ้าตรงไหนไม่มีตัวก็เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับรุดไปด้วยกันครับผม ท่านผู้ชมครับ ผมว่าผมน่าจะ โดนตัวแล้วนะเห็นดึบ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  เนี่ยไฟเยอะไหมครับ ใช่หรือเปล่า อุ้ย ใช่หรือเปล่าเห็นลอยๆมา ขอให้เป็นหมึกนะครับไม่ใช่สาหร่ายนะ <laughs> เป็นสาหร่ายที่ฮากิ้งแน่ ขอให้เป็นหมึกนะจ๊ะ ขอให้เป็นหมึกนะครับ โอ้หมึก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 จริงนะครับ แต่ว่าติดโคตรน้อยครับ มาแล้วหนึ่งตัวแรกของผม หนึ่งตัวแรกมาแล้วครับ ได้ตัวแรกมาแล้วครับผมปลาหมึกไซส์สวยๆแล้วครับผม เดี๋ยวให้ดูให้ดู ว้าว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 วิบวับวิบวับเลยครับผม ไซส์ใหญ่ๆเลยครับเกือบฝ่ามือ โอ้โหสุดยอดฮะ มันมันมัน โอ้ยตัวแรกมาเร็วนี่เป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับผม ไซส์สวยครับนี่หมึกสดๆจากทะเลครับผม อุ้ยอุ้ยลืมไป อย่าหันหน้ามาหาตัวเรานะครับไม่งั้นจะพ่นหมึกใส่เรา นี่นะครับ เดี๋ยว ลองเทียบให้ดู ระหว่างสามนิ้วผม เกือบสี่นิ้วนะครับเนี่ยดู เกือบสี่นิ้วโอ้ยตัวแรกมันมา สวยงาม ตีย้ำๆที่เดิมท่านผู้ชม เปิดเบรกไว้มันหวานนะครับเพราะว่าเวลาหมึกมันติด ถ้าเราเปิดเบรก แน่นเกินไปหนวดมันจะขาดครับโอกาสได้ตัวมันจะน้อยผม ใช่หรือเปล่าวะ ครับ คลิกใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆซ้ำๆมาเรื่อยๆนะครับ เอาละครับติดแล้วครับ ติดก้อนหินครับผม <laughs> ไม่ใช่หมึกนะครับติดก้อนหิน เลย เดี๋ยวลองย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ดูนะครับท่านผู้ชม จะลองตีเลาะไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พี่ต้นอยู่ตรงโน้นนะครับต้น เราจะมีผลงานแล้วเดี๋ยวผมลองมาลองตรงนี้ดู ไปครับผมลุย ไอเหยื่อหมานของผมที่ได้หมึกตัวแรกขาดไปแล้วครับท่านผู้ชม เกี่ยวสลายเกี่ยวหินนะครับขาดไปแล้ว ผมก็ลอง ตัวใหม่ครับวันนี้ผมเตรียมมาเยอะมากครับ ทั้งของถูกของแพง เล่นของถูกไปก่อนครับ ว่าเราเช็คสภาพหมายด้วยครับว่ามันมี สลายมีก้อนหินเยอะไหมนะครับถ้ามันขาดเราก็ไม่เสียดายของของของราคาถูกครับ แต่ <coughs> ตอนนี้อัพราคาขึ้นมาหน่อยครับตอนนี้แพงหน่อย ไปครับลุย ไปครับ คุณผู้ชมครับลองเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้ดูครับ เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงโน้นนะครับ ก็จะมีคนอยู่ตรงโน้นครับ พี่ต้นอยู่ตรงนั้นครับเดินเลาะๆมาตีเลาะๆมาผม ตรงไหนไม่มีก็ย้ายหมายไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ลมค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ ได้ยินไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ค่อยชิกไปเรื่อยครับ ตรงไหนไม่มีเราก็สลับสลับหมายไป มีชาวต่างชาติอยู่ตรงนั้นคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าได้ตัวหรือเปล่า ไปครับรถต่อไปด้วยกัน ชมรถแล้วครับ หลังจากพยายามอยู่นานครับ ค่อยค่อยๆหมุนมาครับใจเย็นๆ ผมว่าน่าจะใช่หมึกครับ ใช่แล้วครับผมอุ้ยอุ้ยใช่แล้วครับใช่แล้วครับ และ มาแล้วมาแล้ว ดูพ่นหมึกดำๆมาแล้วครับผม ขึ้นฝั่งนี้ อุ้ย น้ำแรง ดูครับเห็นไหมครับอยู่ ไว้ที่ต้นดีกว่าขึ้นง่ายดิ โอ้ตายตายขึ้นดูขึ้นดู ฮะ เอ้ย ได้แล้วเว้ย ตัวที่สองครับผม
ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้พี่
ไซส์สวยไซส์สวย นี่นะครับ นี่ครับ หมึกใต้น้ำหมึกใต้น้ำ โอ้ยอย่างสวยพี่
อ๋อมันไปอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับไปอย่างนี้ครับผมนี่ครับท่านผู้ชมหมึกมันไปอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับ นี่ครับ
สวยเลยพี่สวยเลย
นี่นะครับหมึกใต้น้ำมันก็จะพุ่งไปแบบนี้ครับ
อีกาอีกแล้วอ่ะ
ฮะ เฮ้ยพี่เยอะ ปลาหมึกผมอีกากินแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม แต้มที่สองนะครับสวยๆเก็บหมึกกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับผมสนุกมากครับผม ไซส์ใหญ่ครับใหญ่กว่าไอ้ตรงหมายพาสลีเวที่ผมไปตกกัน นี่ครับไซส์เกือบสี่นิ้วแล้วครับผม นี่ครับให้ดูใกล้ๆนี่นะครับ หมึกตัวเป็นๆครับผม เมียคงจะดีใจครับเห็นตัวนี้ <laughs> โอ้มันมาแล้วครับโอเคนะครับลุ้นไปด้วยกันจะได้เพิ่มอีกไหมครับ นะครับผมตัวที่สามครับ แต่เย็นนั้นโลกจ๋า ถึงเย็นนั้นเจ้า โอ้ยมาแล้วมาแล้วตัวที่สามมาแล้วครับ มานมานมาน เดี๋ยวขึ้นตามน้ำดีกว่า มาแล้วมาแล้วตัวที่สามตัวนี้ตัวใหญ่เหรอ เฮ้ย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  ว้าว สวย เดี๋ยวพอร้อนพ่นหมึกก่อนนะครับ นี่ ติดหัวนะครับไม่ได้ติดหนวด เอาตอนเมื่อกี้หายไปแล้ว อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวผมเอา ขังไว้ในแอ่งเลยนะครับง่ายดิ นี่ครับตัวนี้อยู่นี่ เพื่อนมันมาแล้ว เขาบอกว่าถ้าตรงไหนมีก็ ซ้ำๆไปตรงนั้นนะครับ หาแค่ผมตัวที่สามแล้วติดหัวแล้วครับผม สวยงามครับผม ครับมันมา โหไซส์นี่สุดยอดเลยนะครับผมตัวใหญ่นะเนี่ยถือว่าไม่เล็ก ไม่เล็กนะจ๊ะโอ้สวยๆไปครับลุ้นต่อไปครับผม สนุกมากครับตกหมึก ลุ้นต่อไปครับยาวๆแล้วครับผม ยอดเยี่ยม เหยื่อโยยามาชิตะนี่ไม่ทำให้ผิดหวังนี่ครับผม ไปครับลุ้นต่อไปครับ ซ้ำหมายเดิมเรื่อยๆท่านผู้ชมก็บอกว่าตรงไหนที่เราได้พยายามตีซ้ำๆมันจะมาเป็นฝูงครับหมึก เวลามันติดมันจะไม่เหมือนไอ้ปลาครับเวลามันเยอะมันจะหนึบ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 มันพุ่งๆออกไปครับผม ครับตีไปเรื่อยๆจิกไปเรื่อยๆครับ ถ้าเสียงลมแรงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าลมค่อนข้างแรง ครับฝั่งนี้ลมแรงมาก ลมผ่านมาข้างหลังพอดีครับผมครับโดนแล้วโดนแล้ว ครับเห็นมาเยอะ ปิดเบรกหน่อยครับถ้ามันไม่เกิน ดูที่ปลายเบ็ดครับจะเห็นไหมครับเนี่ย สังเกตปลายเบ็ดได้เลยว่ามันหนึบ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 ไปลำติดมา มาแล้วครับมาแล้ว ต้นเปลี่ยนแนวด้วยพี่ เปลี่ยนแนวเถอะ นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวที่สี่แล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลมขึ้นขึ้นแรง มากับคลื่นเลยครับ มากับคลื่นเลยโอ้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 คลื่นซัดมาทางนี้ เดี๋ยวผมมาขึ้นทางนี้แล้วกัน ว้าวตัวที่สี่ นี่นะครับผม แต้มที่สี่แล้วครับ หล่ออีกแล้ววันนี้หล่อหล่อ ไหนละหายลงละอ๋ออยู่นี่เอง นี่ครับอยู่กับเพื่อนวันนี้ นี่ แต้มที่สี่แล้วจ้า พยายามอย่าหันหน้าเข้าหาตัวนะผมเดี๋ยวมันจะพ่นหมึกใส่เรานะครับ พยายามหันหน้าไปทางอื่นไป ไปครับรุ่นต่อไปโอ้ยสนุกสนุก มากครับผม ท่านผู้ชมครับ ตัวที่ห้าแล้วครับ คอยเยอะมา ตัวที่ห้าแล้วครับ ไหนล่ะ ขอชื่นชมหน่อยสิตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้กินไกลหน่อยนะครับ มาแล้วครับผม โอ้ยสวยๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คลื่นแรง ไซส์เดียวกันหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย มาโอ้ย ตัวนี้ตัว ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ตัวที่ห้าพี่ต้น <laughs> เปลี่ยนแนวพี่เปลี่ยนแนวอย่าเล่นอ่ะป้า โอ้ย ตัวที่ห้าครับผม ครับ ย้อนแสงแล้วนะครับผม จะมองเห็นชัดเจน นี่นะครับผม ครับ ไซส์โอ้ยไม่เล็กนะจ๊ะเนี่ย ห้าแต้มนะครับเอาละครับไปด้วยกัน ไปลุยต่อไป ลุยกันยาวๆนะครับ จับหมึกใส่ถังแล้วผู้ชม พ่นหมึกใส่กางเกงผมเปื้อนหมดเลย มันติดมือดูดมือผม โอ้ใสสวยเนี่ยใหญ่ๆด้วย เสร็จเราจะย้ายหมายครับเพราะว่า มีคนมาตกด้วยเยอะ คนเยอะครับแล้วก็ปลาหมึกก็ ไม่ค่อยมีแล้วเลย ย้ายไปฝั่งโน้นดูนะครับย้ายฝั่งโน้น ครับห้าตัว หมายนี่ครับมีเด็กน้อยครับมาอยู่ด้วย ย้ายหมายไปอยู่ฝั่งโน้นเลยกว่าครับไปลุย ตอนนี้ผมกำลังจะข้าม ไปอีกฝั่งครับผู้ชม ฝั่งเมื่อกี้ผมอยู่ตรงโน้นนะครับ ผมตกอยู่ตรงโน้นครับเมื่อกี้ที่ได้สี่ห้าตัวเดี๋ยวเราเรามา ข้ามสะพานนะผม ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไป ฝั่งตรงข้ามสะพาน ผมก็จะลองตกแถวๆนี้ดูก่อน ถ้ามันไม่มีตัวก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้เย็นคนเยอะครับผมเพราะว่าเขามาถ่ายรูปกันนะครับ หมายสวยมากครับผม ท่านผู้ชมเห็นป้ายไหมครับ เขาบอกว่าให้ใส่ life jacket ตลอดเวลานะเมื่อมาตกปลาที่นี่นะครับผม แล้วก็ใส่ lock shoe ด้วยนะครับ ครับ ไม่งั้นเจ้าหน้าที่มาเห็น ก็เสียค่าปรับ ก็เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับไม่ใช่มา เขามาปรับสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ใช่ เราไม่ทำตามกฎเขาก็มาปรับเรา นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้สะพานแล้วครับ จะเดินไปฝั่งข้างหน้าครับ นี่ครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม ลองฝั่งนี้ดู ดูความสวยงามของทะเลออสเตรเลียท่านผู้ชม La perouse นะครับ La perouse Beach บรรยากาศสวยมากครับผมพระอาทิตย์ตกทางนี้ เมื่อกี้ผมอยู่ทางโน้นครับตรงฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงนี้ไม่ค่อย work ครับผมเพราะว่าน้ำมันตื้นกระแสน้ำมัน เหมือนกระแสน้ำวนนะตรงนี้แล้วก็จะมีลมผ่านมาทางนี้นะครับมีคนเยอะมาก กระแสลมมันเข้ามาทางขวามือ เวลาตีเหยื่อออกไปมันก็ เอาแล้วเว้ย ติดแล้วครับ อุปสรรคเยอะครับแถวนี้ พามาดูของสวยๆงามๆท่านผู้ชม สาวเกาหลีญี่ปุ่นโอ้โห ว้าวว้าวสวยสวย สาวสวยครับ แฟนยังแค่สาวน้อย อุ้ยฝั่งนี้คลื่นแรงครับผม คนมาเที่ยวนะครับถ่ายรูปเล่น อะไรเนี่ยปลาดาวเอาไปทำไมเนี่ย ปลาโคตรแรงอ่ะ
ว่างร่วมเริ่มเลยเนี่ย
โอ้โหดูคลื่นท่านผู้ชม ปลาโถ คลื่นสวยแล้วก็แรงมาก คงไม่ work ครับพี่
เนาะ
ครับ
ถ้าฝั่งนู้นมันเงียบคลื่นไม่มีพี่
ลมมันเข้ามาทางนี้นะ
เออ
เอาไงดีพี่
ถ้าฝั่งนู้นมันอันนี้ไงมันกัน เนี่ยกับโขดหินพวกนั้น
เอาไงดี
มันกัน
ลองไปข้างหน้าไหม
ที่ไปโน้น
ฮะ
เหมือนกันนั่นแหละฝั่งนู้น
ตรงนู้นเหมือนกันเลยพี่เพราะว่าลมมันมาทางนี้นะ เดี๋ยวรอไปไปให้สุดเลยพี่ไปข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวลองเดินลงลองไปข้างหน้าครับ ว่า สามปีก่อนที่ผมมาเที่ยวเห็นเขาตกไอ้ blackfish กันนะข้างหน้า ลองพาพี่ต้นไปดูว่า จะ work ไหมครับ โอเคแล้วครับเดินไปข้างหน้ากัน พี่รุด นี่ครับมีเรือสินค้าลำมันเริ่มแล้วครับที่ผ่าน มุมนี้อาจย้อนแสงนะครับ กลับไปหมายเดิมของเราดีกว่าท่านผู้ชม ฝั่งนี้ ลมแรงครับคลื่นแรงไม่ไหว โอ้ย ใจคอไม่ดีครับผม ลมแรงขออภัยด้วยครับเสียงไม่ได้ยินหรือว่าเสียงลมแรง ไปไปหมายเดิมของเราดีกว่าใต้สะพานตรงโน้นฝั่งโน้นตรงข้ามเมื่อกี้ ไปครับโดยกลับไปฝั่งโน้นท่านผู้ชม เดินเลาะไปหมายเดิมของเรา โอ้ยคนเยอะไหมครับสาวก็เยอะ อ้าว ดูครับดูพวกคนเขาถ่ายรูป โอ้ย อ่า กี้เราไปตะลอนอยู่ฝั่งโน้นครับผม โน้นครับข้ามสะพานไม้ข้างหลังครับ ข้ามสะพานไม้แล้วข้ามไปฝั่งโน้น อ้อมในรอบหนึ่ง มันไม่มีตัวครับเพราะว่าคลื่นแรงครับคลื่นแรงด้วยแล้วก็ ลมก็แรงด้วยฝั่งโน้นครับ ฝั่งนี้มันดีหน่อยมันมี ภูเขาลูกนี้บังลมไว้เออก็โอเคสามารถตีออกได้นะครับ เดี๋ยวเราลุ้นไปอีกสักพักครับผม นี้เวลาหกโมงครึ่งแล้ว สักพักเราเผื่อจะได้ตัวเพิ่มนะครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะผู้ชมโอ้โห บรรยากาศสวยมากครับผมวิวสวยมากครับ นะครับ จะมีตัวรอเราอยู่ก็ได้ตรงนี้ใครจะไปรู้ ไปลุ้นบรรยากาศ บรรยากาศสวยมากครับที่ทำไปรู้เหรอ เขามาถ่ายรูปถ่ายพรีเวดดิ้งกันแถวนี้นะครับ La Perouse ถือว่า เป็นจุดชมวิวที่ สวยติดอันดับ top สิบเหมือนกันนะผมว่านะในออสเตรเลีย นะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม โหท่านผู้ชม คนจีนได้ฉลามหรือเปล่าวะ
不用逮，不用逮，
ฉลามอะ
没事的，他这个歌他自己会
เหมือนฉลามนะผู้ชมเห็นไหมครับตัวใหญ่มาก ฉลามหรือกระเบนวะเหมือนกระเบน ครึ่งกระเบนครึ่งฉลามไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไร
我没法下去拿它呀，现在。
ปล่อยฮะ ใส่ไป อือ
啊，这是鲨鱼啊！
เหมือนกระเบนก็ไม่ใช่ฉลามหรือเปล่าวะฉลามแน่นอนครับ
时间长一点。
ดูครับ
到不了找
ตัวใหญ่มากเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บรรยากาศยามค่ำท่านผู้ชม เห็นลุงได้ blackfish หลายตัวนะครับ ก็ข้างหลังนี่ครับ นี่มีคนชาวญี่ปุ่นจีนมาตกปลา สำหรับคลิปแรกที่มาตกหมายไอ หมายอะไร <laughs> La perouse เออหมาย La perouse ครับคลิปแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม จัดไปห้าแต้มใหญ่ๆครับผม นี่ครับ สามสี่ห้า เหยื่อน้ำหนัก สองจุดห้า กรัมนี่สุดยอดมาก พี่ต้นได้กี่ตัวครับ
ไม่ได้แล้วครับวันนี้ ไม่ได้แล้วครับวันนี้
พี่ต้นมาหลังต้องมาแก้มือใหม่แล้วครับผม
อาทิตย์หน้าเอาแก้มือใหม่อาทิตย์หน้า
ครับผมต้นบอกวิกหน้าจะมาแก้มือใหม่
อาทิตย์หน้าจะแก้มือใหม่ครับ
โอ้บรรยากาศยามเย็นสวยมากครับท่านผู้ชม สุขกายสบายอุรามากครับอยู่ ริมชายหาดตอนค่ำๆจะได้ยินเสียงคลื่นเสียงลมโอ้โหมัน ฟังแล้วมันสบายใจมากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับคลิปแรกครั้งแรกที่มาตกปลาหมึกชายฝั่งทะเลที่ La perouse ครับ ห้าตัวก็ถือว่าโอเคครับสนุกนี่ ยอดไปเลยครับวันนี้ สำหรับวันนี้ผมก็จะเก็บของกลับบ้านนะครับตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว เก็บของกลับบ้าน สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ฝากผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับฝากกดติดตาม subscribe ครับแดงๆข้างล่าง เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศโดยรอบครับสามร้อยหกสิบองศานะครับผม สามร้อยหกสิบองศา กลับบ้านไปหารถของเรารถของเราเราอยู่ข้างหน้าครับ